กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิกินข้าวปุ้นพี่น้อง
มันจึงบ่เป็นจำนะยาย
เอา
อ้าโธ่
เอาใส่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 น้ำมันใส่น้ำใส่น้ำ
ตักแบ่งให้เด็กๆกันนั่งอยู่โต๊ะอันเตียงทางหลังหั่นแหละ
เอาจองกูได้ดิว
อืม อืมยายกำลังแบ่งข้าวปุ้นให้เด็กๆนะตอนนี้ อืม
นี่ไปสบายดีกว่าคน
สบายดีป่าลุง
<laughs> ยายเพิ่นยังบ่ว่างพี่น้อง อืม
เอาให้เขาโลด
เด็กๆก็คือลูกของเอ้ยอุ้ยแล้วก็หลานของเอ้ยอุ้ยผู้หนึ่งเนาะลูกเอ้ยอุ้ยมีสองคน
ตักน้ำมาใส่แล้ว ยายเอาหลายๆยาย
ลิงยามา
เอาเลยแยกให้บ่อยป่วยกันเลย
เออ
นั่งข้างๆยายน่ะนี่
เอาให้เขาตายเอา
อืม
เอา เอาเอามาลูก
เด็กๆสบายดีป่ะลุงดู
สบายดีสบายดีสบายดี
เอ้
กินข้าวปุ้นเด้อกินข้าวปุ้นเด้อ
<laughs> กินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้แม่อุ้ยได้แต่แม่ลูก
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมากินกับปุ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
น้ำมาใส่ด้วย
มา มามาเอาใจมา เอาตักให้มา
อืม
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 เออ
อืม
อืม
พอน้องบิวเป็น
บูมเลย
เป็นโทษ
ยิ้มน้องบิวสิสังไสได้แนวพ่อเด้อยิ้มเก่งคือพวกกันกับพ่อเลย
พอไม่แต่เงียบว่า
<laughs>
บูมเด้เอามาเอานี่แม่ฮัม บูม
กินกินอ้าวน้องน้องลิงผู้ไปอยู่ทางหลังเลยน้องลิงนะ
มาเด้อมาเอาเด้อมาเอาเด้อ
นี่ ไปด่างกินลูกนี่
อืม โอ้ยสุดท้ายก็ใส่เลยนะ
เออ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 เอามาเอามาเติมให้มา
อืมโอ้เพิ่นคนตัก
เออ
น้ำพอดี
อืม
อืม ฮะ
อย่ามานะน้ำ
ขอบคุณเด้อกินขอบคุณเด้อ
งัดเลยบัดนี้อืมพากันกินข้าวปุ้นพี่น้อง กินครบหน้าครบตาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่มีน้ำครับ
นี่นะ
เนื้อสุดท้ายเนี่ยน้ำนะนะ
เอาอีก
<laughs>
เกือบมันน้ำบ่พอพี่น้องโอ้
หมายบ่วงก็สิซักตาบัด
ยายเทน้ำ
ซักกะซักได้
ป้าน้องบิวเห็ดขากะเลยเอาขึ้นอีกดูเอาขึ้นหลายๆงานขึ้นหลายๆยก
ยกถ้วยแล้วน้องวิว
ยกด้วยเอา
ถ้วยละ
เออ
อืม
อย่าไปดูดแล้วมันสิเข้าตา
มันอยู่ทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนมุมก่อน
พุ่งจะตายเถอะ
อืมเป็นจังได
โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บว่าซั่น
ได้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 
ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจคนเอามาให้เด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม
น้องนัดเพิ่นเอามาฝากพี่น้องเอ้ย
กินแบบน้องบิวไปแต่กินแซ่บได้
บุญก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ พาดโธ่ อืมเห็นเพิ่นกินเราก็ดีใจพี่น้องเอ้ยดีใจมีความสุขไปนำที่เห็นได้อยู่ได้กินเนาะ
กันมาดูดุแต่แห้งได้กินดูดุเลยเนาะ
<laughs> สองสามมื้อก็มาเทื่อหนึ่งยายบ่ได้ไปตึกสะดุ้งบ่
บ่ได้ไปมันนี่มัดเล็กซอยเด็กน้อยแล้ว
อืมมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปมัดเหล็กว่าซั่น
ไปแต่วานนี้มันนี้บ่ได้ไปเจอกระดง
โอ้เมื่อวานนี้ได้บ่
ได้อยู่
เออ
ได้เครื่องของ
โอ้ได้ครึ่งของ
อือฮึ
แซ่บหลายแซ่บหลายขอบคุณใจหลาย
อืมแซ่บหลายว่าซั่น
เข้ากินเข้าไป
<laughs>
เอาไปเห็ดเวียกไปอุ้ยตัวน้อย
อืมพากินพาไปเฮ็ดเวียกว่าซั่นพอน้องบิวกินแล้วเรียบร้อยไปแล้วเพิ่นเด็กๆกินอยู่ทางหลัง เป็นจั่งใดทางนั้นสองสามคนน่ะแซ่บบ่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
<laughs> เงือกหัวเออว่าซั่น <laughs> อืมพี่น้อง
บ่บ่
เห็นยายกินก็มีความสุข
เอาอีกบ่อิ่มแล้ว
<laughs>
ยันว่าบ่อิ่มเอาน้ำแม่
อื้อหือ <laughs> คือสิถือกันดีเนาะสองคนนี่
หมู่กัดหมู่ศัตรู
น้องน้องลิงกับอันนี้
อยู่ภาคแม่น้ำลำคลองกับขวามมาหากัน
<laughs> กับน้องบิว แม่นคันแม่นเพิ่นอยู่ไทยก็บ่รู้จักกันซ้ำ
จริงๆแล้วเดเบาและอันนี้ก็หลานแหละ
อืมละบ่าวกับหลาน
แต่ว่า เออแต่ว่ามันอันอยากซ้ำๆกันเนี่ยนะหนึ่งแหละคือว่าแล้วก็
ได้
อืมเอ้อเธอ
เลย จำไอ้กับน้องเนาะจริงๆแล้วมันกันได้นั่นก็ระบาว
โอ้ละเสาะใหม่ <laughs> กินแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อเนาะ
แม่น
อุ้ยก็มาซอยแต่เช้าพู้นบ่บ่ได้ไปอั่นตึกสะดุ้งสะดุ้งเลย
แมน บ่ได้ไปมัน
อืม
บ่ได้ไปก็มาซอยเพิ่น
เพิ่นก็มีน้ำใจมาซอยพี่น้องเอ้ยซอยกัน คนละไม้ละมืออ้าบ่ตายกับแม่ยังงัดอยู่พี่น้อง <laughs> งัดเข้าไป ดีแต่ฝนบ่ตกเนาะยายเนาะ ก็เลยแบบอยู่นอนสบายน้ำบ่รั่วคันแม่นฝนตกนั่นก็รั่วลงมาเลย
แมน อันมันตกลงมานี่ก็หัวสิได้หอบไปอัน
กั้นใจนำอยู่ย้านน้ำท่วมน่ะ
น้องลิ้นน้องลิ้นหันว่าว่าแม่ว่า เจ้าคือบอกขอผ้าห่มน้ำอัน เอื้อยนาดก็โอ้ยเอื้อยนาดแล้วก็ผมมีเงินซื้อผ้าห่มให้เจ้าดอกลูกว่าตุ้มต้องขาดนี่แล้วว่า
<laughs> อืม ต้มไปก่อนเถอะแบบว่า มีเงินมีคำพู้นแหละ จั่งสิซื้อให้ เพิ่นบ่มีผ้าห่มพี่น้องเอ้ยผ้าห่มเพิ่นก็ขาด เฮาก็โอ้ยเห็นแล้วก็อีต้นสงสารเพิ่นเนาะ คันว่าเพิ่นสิเอาเงินส่วนที่ว่าพี่น้องมาซอยไปซื้อ เพิ่นก็ย้านมันบ่พอเรือน อะหยังเงินทุกบาททุกสตางค์เพิ่นก็โฮมเข้าเรือนเบิดพี่น้องเอ้ย ย้านบ่พอ ยังก็กินอดๆออมๆคือแต่เก่าแหละเนาะแต่ก็ยังดี
ยังยัง
ยายบ่ได้อดข้าวเพลแต่ว่ายัง
ยังอดกินอดอยากอยู่ตอนนี้แล้วเฮือนผู้แล้วจังสิกินตำความต่อการตอนนี้ยังอดอยู่
อืม แม่น
ยังกินมื้อหนึ่งสองคาบ
ข้าวน่ะยังมีอยู่บ่ข้าวน่ะ
ยัง
เออ ก็ได้ว่าข้าวบ่มีแหละเบิดแหละ ยังมีอยู่เพิ่นน่ะ
พี่น้องซื้อให้แล้วสอบหนึ่งยังอยู่ยังกินบ่เบิด
อืม ก็แต่เฮิงเติบไปได้พี่น้องเพิ่นก็แปลว่ากินแบบประหยัดอหลี ได้กินสามเวลาอยู่แต่ว่า
บ่ได้สามสองเท่ากับแรง
อืม
เอาเส้นเดียวเด้อ
เท่ากับแลงคันว่าตอนเที่ยงก็แบบว่าผู้ใดมาซอยเพิ่นก็เฮ็ดให้เขาเจ้ากินตัวเองก็อดๆออมๆเอา กินเล็กน้อยแล้วก็ยาแบบนี้ ให้คนอื่นกินแล้วเพราะว่าคนอื่นมาซอยเนาะมาซอยเฮ็ด ก็ย้านเขาเจ้าบ่ได้อยู่ได้กินก็ให้เขาเจ้ากินคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังแบบอดๆเอาอยู่อ้าทางนี้มามาเฮ็ดแหละ มัดเหล็กแหละพี่น้อง อืม
สบายดีกำลังมัดเหล็ก
อืมซอยกันมัดเหล็กพี่น้อง
เล็ก คาน
อืม
อันนี้กินปุกกี้
<laughs>
มากินดิบ
มื้ออื่นคือสิได้อั่นเทคานอยู่เนาะ
แม่น
โอ้สิมัดเอาจักอันก็เหล็ก
เอาสี่
สี่สี่ด้านบ่
แม่น
เออเอาว่าทางกลางเด้อซะ
กลางใส่น้ำลังต้องมัดอยู่เทิงถ้ามัดอยู่หลุมมันสิใส่บ่ได้
มันสูงดิ
เพราะว่าเล็กเล็กที่ต่อดั้งมันต้องมันมันสูงได้แล้วมันจบลงบ่ได้
อืม
ต้นมันขาด
เพิ่นสิมักมัดเหล็กเทคานก่อนแล้วก็จั่งสิมุงพี่น้องเอ้ย มุงน่ะนำหลังเนาะ แต่ตอนนี้น่ะมัดเหล็กแล้วมื้ออื่นก็คือสิได้เทคานเทคานทางเทิงพู้นแหละพี่น้องพู้นข้างบนน่ะเนาะ น้องบิวกำลังมัดเหล็กอยู่ตอนนี้ มาเบิ่งน้องบิวมัดเหล็กพี่น้อง บ่น้องบิว คันแม่นั่น แม่ติดต่อมาหรือว่าหยังสิไปอยู่นำแม่อยู่หรือว่าแนวใด
บ่อยู่น้ำยาย
อยู่นำยายบ่ อืมแต่ว่าอยากเห็นหน้าแม่อยู่ อยากเห็นอืมบ่แม่นว่าเราตอกย้ำอิหยังใดพี่น้องเราถามความรู้สึกเนาะ ถามความรู้สึกของน้องบิว เพิ่นว่าอยากเห็นเพิ่นว่าแต่ว่าให้ไปอยู่นำน่ะเพิ่นบ่ไป เพราะว่าเพิ่นอยู่นำยายตั้งแต่เกิดแล้ว อืม เฮ็ดเป็นได้น้อยๆนี่ก็ ส่งปูนก็เฮ็ดได้ มื้อนี้บ่มีการส่งปูนมื้อนี้ มัดเหล็กอย่างเดียว เอื้อยอุ้ยเพิ่นก็มาซอยแต่เช้า
ยังบ่ฮอดขั้นตอน ยังบ่ฮอดขั้นตอนถอก
บัดขั้นขั้นตอนถอกนี่ก็น้องบิวก็ สมปูนคือเก่า
ขั้นตอนถอกต้องสมปูนอย่างเดียว
<laughs> สมปูนอย่างเดียว
อีกเหรอ
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สมมาพาควรเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สบายดี